คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าวันนี้ค่ะเราจะพาไปเปิดภาพล่าสุดของคุณแม่ผ่องศรีวรนุชนะคะที่ตอนนี้เนี่ยเหมือนจะแอดมิดอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะรอบที่2แล้วคุณผู้ชมคะน้ำหนักเนี่ยโอ้โหน่าตกใจค่ะลดฮวบฮวบเลยนะคะเหลือไม่ถึง20กิโลแล้วค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องนี้นะคะทำเอาหลายคนที่ได้ทราบข่าวเนี่ยถึงกับตกใจไม่น้อยค่ะเมื่อทางด้านของคุณเจนภพนะคะจบกระบวนวรรณได้มีการออกมาแจ้งข่าวอาการป่วยของแม่ผ่องศรีวรนุชค่ะซึ่งต้องบอกว่าคุณเจนภพเนี่ยเป็นนักจัดรายการวิทยุชื่อดังนะคะมีการออกมาโพสต์ถึงอาการป่วยของคุณแม่ผ่องศรีวรนุชที่เป็นราชินีเพลงลูกทุ่งเนี่ยหรือว่าศิลปินแห่งชาตินะคะเอาไว้บอกว่า เนื่องจากตอนนี้คือมีการแอดมิทที่โรงพยาบาลเป็นรอบที่2แล้วนะคะแล้วก็น้ำหนักของคุณแม่ผ่องศรีเนี่ยยังคงลดฮวบเลยเหลือไม่ถึง20กิโลกรัม โดยระบุข้อความผมบอกว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยก็เหมือนน้ำท่วมปากนะครับรู้แต่พูดไม่ได้พูดแล้วก็จะมีผลกระทบไปหมด ต้องจำใจต้องเก็บกดเหมือนต้องเก็บแล้วก็กดเอาไว้คนเดียวกรณีแม่ผ่องศรีวรนุชราชินีเพลงลูกทุ่งผู้ยิ่งใหญ่ศิลปินแห่งชาติที่พวกเราชาวเพลงลูกทุ่งรักแล้วก็เคารพสูงสุดอีกคนนึงเนี่ย ล้มป่วย แม่ผ่องศรีอายุ 85-86 ปีแล้วนะครับจริงๆในเรื่องการล้มป่วยบ้างก็เป็นธรรมดาอายุปูนนี้แล้วจะให้ปราดเปรียววิ่งแบบเปรี้ยวเก่งเหมือนตอนเด็กๆเนี่ยก็ไม่ใช่อ่ะ แล้วก็เหมือนว่าถามว่าแม่ล้มป่วยเป็นอะไรตอบแบบแม่ผ่องที่เข้าใจตัวเองก็คือปอดอักเสบรุนแรง บางทีมีอาการเหมือนกรดไหลย้อนแต่ถ้าหากถามแพทย์ที่โรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์หรือว่าโรงพยาบาลวัดไร่ขิงเนี่ย ซึ่งแม่เนี่ยเข้าไปรับการรักษาได้มีการเอ็กซเรย์ปอดดูจนเห็นภาพชัดเจนแล้วประกอบกับการดูแลรักษาอย่างเข้มข้นจากโรงพยาบาลจากคณะแพทย์ของโรงพยาบาลธนบุรีซึ่งแม่เข้าแอดมิดเนี่ยเป็นครั้งที่2ทราบผลจากการวินิจฉัยของแพทย์ แพทย์เนี่ยมีการระบุว่าแม่ต้องกินยาที่ดีที่สุดชื่อ โอซิมาทินิบ ซึ่งแพงมากจึงจะหยุดยั้งการแพร่กระจายได้ ล่าสุดแม่ผ่องศรีวรนุชเข้าแอดมิทอีกครั้งที่โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์กาญจนาซึ่งอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 4 ใกล้บ้านท่านแพทย์บอกว่าให้รักษาตัวเหมือนว่าให้รักษาตัวอยู่ที่บ้านรักษาตัวอยู่ที่บ้านเถอะเพราะไม่รู้ว่าจะรักษายังไงแล้วแต่ระหว่างเนี้ยก็คือปล่อยให้อย่าแบบเหมือนอย่าปล่อยให้แม่อยู่บ้านเพียงลำพังนะคะแล้วก็กราบ กราบขอร้องให้เหมือนโรงพยาบาลน่ะดูศูนย์การแพทย์กาญจนานะคะรับตัวไว้เถอะรับตัวไว้ในความดูแลอย่างหลังเนี่ยย่อมดีกว่าเยอะแม่เนี่ยเขาก็ตั้งใจมากนะหลังจากที่ปฏิเสธการรักษามาแล้วหลายที่แต่ด้วยเหตุผลอะไรก็เป็นเรื่องส่วนตัวของแม่เขาผมก็คงไม่ก้าวล่วงไปมากกว่านี้แต่ครั้งเนี้ยแม่เก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋ายอมมานอนโรงพยาบาลเองเลยณเวลานี้แม่ผ่องศรีวรนุชพักรักษาตัวตามอาการอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์กาญจนาพุทธมณฑลสาย 4 น้ำหนักตัวตอนนี้เหลือไม่ถึง 20 กิโลกรัมแล้วร่างกายอ่อนเพลียขาดสารอาหารอย่างรุนแรงต้องมีการให้เหมือนอาหารทางสายยางแล้วนะคะแต่ว่าจิตใจเนี่ยคือคุณแม่ยังเข้มแข็งมากๆแต่สังขารไม่ให้ค่อยความร่วมมือแบบไม่ให้ความร่วมมือเท่าไหร่นะ งดเยี่ยมงดรับโทรศัพท์เด็ดขาดถ้ารักแม่ผ่องศรีวรนุชขอร้องให้ทุกท่านเนี่ยส่งกำลังใจให้ท่านในทุกทางในทุกวิถีทางที่แบบไม่ต้องเดินทางไปเยี่ยมด้วยตัวเองแพทย์บอกว่าถ้าร่างกายของแม่เนี่ยฟื้นตัวด้วยการรับสารอาหารที่เป็นประโยชน์พอจะมีเนื้อมีหนังมีน้ำมีนวลมากกว่านี้อีกสักหน่อยก็จะทำการรักษาตามครรลองต่อไป หรือสามารถกลับบ้านได้พวกเราชาวลูกทุ่งทั้งหลายเนี่ยอยากจะให้แม่กลับบ้านได้แล้วก็อยากจะให้แม่แข็งแรงมากขึ้นได้โปรดอย่าไปเยี่ยมอย่าไปรบกวนการพักผ่อนของแม่เขานะครับผมกราบแทบเท้าทุกท่านละครับได้โปรดเถอะ แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยค่ะคือความจริงอย่างที่สุดเท่าที่ผมจะพูดได้แล้วล่ะครับ แน่นอนค่ะว่าหลายๆคนนะคะก็อดเป็นห่วงไม่ได้ค่ะสำหรับคือเด็กๆยุคใหม่อาจจะยังไม่ค่อยรู้จักนะคะสำหรับแม่ผ่องศรีหรือว่าคุณผ่องศรีวรนุชค่ะเกิดเมื่อวันที่ 5 มิถุนายนพุทธศักราช 2480 ค่ะที่บ้านเรือนแพริมแม่น้ำเจ้าพระยาตำบลคุ้งสำเภาอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาท ซึ่งแน่นอนค่ะว่าคุณพ่อของคุณแม่ผ่องศรีนะคะคุณพ่อของท่านเนี่ยคุณก็ต้องบอกว่าเป็นอดีตข้าราชการตำรวจส่วนคุณแม่นะคะเป็นแม่ค้าขายขนมเร่มีพี่น้องด้วยกัน6คนค่ะแม่ผ่องศรีเนี่ยเป็นลูกคนที่5นะคะเรียนหนังสือที่โรงเรียนวัดแก่นเหล็กจบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่3ค่ะแล้วก็แม่ผ่องศรีเองเนี่ยเริ่มร้องเพลงจากการที่ไปเหมือนไปอยู่กับคณะละครเป็นละครเร่คณะของคุณหนูสุวรรณประกาศ ละครเร่ชื่อดังเลยจากเพชรบุรีก็มีการเข้าไปอยู่กับเขาในตอนนั้น แต่ว่าเข้าไปเนี่ยก็ไม่ได้มีการไปเป็นนักร้องอะไรอย่างที่เรารู้กันเลยนะคะไม่ใช่ตอนแรกเข้าไปเนี่ยไปเป็นคนรับใช้ก่อนไปเป็นคนรับใช้ในคณะแล้วก็ฝึกฝนตัวเองคอยเป็นครูรักพักจำก็ฝึกไปก่อนด้วยความที่ฐานะทางบ้านของแม่ผ่องเนี่ยยากจนก็เลยบอกกับคุณแม่เลยว่าเนี่ยจะมาหากินนะถ้าไม่มีที่ดินไม่มีบ้านเนี่ยจะไม่ขอย้อนกลับไปเดี๋ยวจะไปตายเอาดาบหน้าเลยเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยนอนแพเหมือนว่าบ้านก็ไม่มีที่ดินนะคะจนอยู่ในคณะละครเร่เนี่ยมาได้สักปีกว่าๆทีนี้ค่ะแม่ผ่องเนี่ยอยู่ได้มานานขึ้นใช่ไหมคะก็เลยมีการได้ขึ้นร้องเพลงจนมีคนแบบชอบแล้วก็นำของกินของใช้เอานู่นเอานี่มาให้โดยที่แม่ผ่องเนี่ยไม่ต้องไปเสียเงินซื้อเองเลยค่ะก็ได้กินได้ใช้จากการที่มีคนเอามาให้นี่แหละ แต่อย่างที่บอกค่ะคุณผู้ชมชีวิตคนเราเนี่ยเส้นทางไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะเพราะว่าทางด้านของแม่ผ่องศรีเนี่ย เหมือนพอไปอยู่ในคณะโดนตกค่ะเพราะมีการเกิดความอิจฉาริษยากันในคณะนั่นแหละค่ะแต่เรื่องราวเนี่ยมันก็จบไปได้ด้วยดีในตอนนั้นนะเพราะว่าทางด้านของแม่ผ่องเองเนี่ยก็ไม่ได้เอาเรื่องแต่อย่างใดกระทั่งต่อมาในปี 2502 ค่ะแม่ผ่องเองก็เริ่มเข้าสู่วงการแบบเหมือนเริ่มเข้าสู่วงการเริ่มมีผลงานอย่างเป็นทางการนะคะโดยได้เริ่มร้องเพลงก็คือไหนว่าจะไม่ลืมกับคุณสุรพลสมบัติเจริญ ก็ทำให้เธอเป็นที่รู้จักแล้วก็โด่งดังมีชื่อเสียงขึ้นมาอย่างรวดเร็วโอ้โหหลายคนเนี่ยชื่นชอบแล้วก็ชอบในน้ำเสียงของแม่ผ่องนะคะทีนี้ พอเริ่มมีชื่อเสียงจากนั้นก็มีผลงานมากมายต่อเนื่องจนถึงทุกวันนี้ค่ะก็คือยังแบบว่ามีคนเอากลับมาร้องอะไรอยู่มีเพลงฮิตมากมายค่ะไม่ว่าจะเป็นเพลงสาวเหนือเบื่อรัก ฝนหนาวสาวครวญด่วนพิศวาสกอดหมอนนอนหนาวนะเพลงนี้ฮิตเลยแล้วก็น้ำตาเมียหลวงแล้วก็อีกหลายๆเพลงค่ะที่ขึ้นชื่อมากๆเลยนะคะจนได้ชื่อว่าเธอเนี่ยเป็นราชินีเพลงลูกทุ่งคนแรกของเมืองไทยก็ว่าได้ค่ะพร้อมกันนี้ค่ะแม่ผ่องเองเนี่ยยังเคยได้รับรางวัลอีกมากมายคุณผู้ชมค่ะไม่ว่าจะเป็นที่บอกนะคะรางวัลศิลปินแห่งชาติเนาะในสาขาศิลปะการแสดงดนตรีลูกทุ่งในปีพุทธศักราช 2535 ค่ะมีรางวัลแผ่นเสียงทองคำพระราชทาน2ครั้งเมื่อพุทธศักราช 2509 จากเพลงกลับบ้านเถิดพี่แล้วก็พ.ศ. 2522 จากเพลงโถผู้ชายถือได้ว่าแม่ผ่องเองเนี่ย เป็นนักร้องลูกทุ่งที่มีความสามารถล้นเหลือค่ะแล้วก็โอ้โหเป็นคนที่มีความสามารถจริงๆนะคะเริ่มตั้งแต่แบบไปอยู่ที่คณะละครเร่เนี่ยก็เริ่มพิสูจน์ตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆจนตอนนี้กลายเป็นที่รู้จักค่ะแล้วก็โอ้โหรู้จักกันมาอย่างยาวนานนะคะคือแม่ผ่องเองเนี่ยเขาก็อยากจะร้องเพลงจนแบบว่าที่ถึงที่สุดนั่นแหละค่ะแล้วก็จนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยหลายๆคนก็เอาเพลงของแม่ผ่องเองกลับมาร้องนะคะอย่างไรก็ตามค่ะเรื่องนี้เนี่ยก็ต้องขอส่งกำลังใจให้กับแม่ผ่องศรีให้หายจากอาการป่วยโดยเร็วด้วยค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ ThaiNews ค่ะ